โดยการแข่งขันครั้งแรกของโลกนี้ คะแนนของเกมบาสเกตบอลจบลงที่ 1-0 คะแนน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ
กำเนิดบาสเกตบอลเริ่มขึ้นในฤดูหนาวเดือนธันวา ปี 1891 โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ไม่สามารถออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ อาจารย์พละศึกษาเจมส์ไนสมิธได้รับการขอร้องจากผอ.โรงเรียน ให้สร้างเกมในร่มที่ทำให้เด็กมีกิจกรรมสร้างความกระตือรือร้นในช่วงฤดูหนาว จากคำขอของผอ.ไนสมิธจึงตัดสินใจที่จะสร้างเกม ด้วยความช่วยเหลือของภรรยาและความทรงจำที่เขาเคยเล่น Duck on a Rock ในช่วงวัยเด็ก เขาจึงตัดสินใจที่จะสร้างเกมที่เน้นทักษะของผู้เล่น มากกว่าการใช้พละกำลังเพียงอย่างเดียว ส่วนเกม Duck on a Rock นั้น ที่ไนสมิธเล่นในวัยเด็กเป็นแบบไหน มันเป็นเกมที่ผู้เล่นขว้างก้อนหินไปยังเป้าหมาย ที่วางไว้บนก้อนหินขนาดใหญ่ หรือตอไม้นั่นเอง สรุปง่ายๆมันก็เป็นเกมปาหินทั่วๆไปของเด็กๆนั่นแหละ และเป็นก้าวแรกของจุดกำเนิดเกม จนกลายมาเป็นเกมที่เราทุกคนรู้จักและชื่นชอบในปัจจุบันคือบาสเกตบอล บาสเกตบอลในสมัยนั้นใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างในการเล่น ก็จะมีตะกร้าลูกพีช2ใบที่แขวนอยู่เหนือพื้น 10 ฟุตทั้งสองฝั่ง และลูกฟุตบอล บาสเกตบอลเกมแรกเกิดขึ้นเมื่อ 21 ธันวาคม ปี 1891 ที่โรงเรียนฝึกอบรม YMCA ในสปริงฟิลด์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ห้องออกกำลังกายของโรงเรียนที่มีขนาดเล็กเพียง 50 คูณ 35 ฟุต หรือ 15.2 คูณ 10.6 เมตรนั่นเอง ซึ่งสนามบาสปัจจุบันมาตรฐานอยู่ที่ 28 คูณ 15 เมตร โดยมีกฎ 13 ข้อของบาสเกตบอลดังนี้ 1. ลูกจะถูกโยนไปในทางทิศใดก็ได้ โดยมือข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง 2. ลูกบอลจะถูกโยนไปในทางทิศใดก็ได้โดยมือข้างเดียวหรือสองข้าง แต่ห้ามปัดด้วยกำปั้น หรือห้ามชกหรือต่อยบอลนั่นเอง 3. ผู้เล่นไม่สามารถวิ่งไปกับลูกบอลได้ ผู้เล่นจะต้องโยนบอลออกจากจุดที่จับได้เท่านั้น เพื่อป้องกันความได้เปรียบของผู้เล่นที่วิ่งเร็วกว่า 4. ลูกบอลจะต้องจับด้วยมือห้ามใช้แขนหรือลำตัวในการจับ 5. ห้ามมีการโอบไหล่ การจับ การผลัก การตี หรือการดึงใดๆต่อฝ่ายตรงข้าม การละเมิดกฎข้อนี้ครั้งแรกโดยบุคคลใดจะถือว่าเป็นการฟาวล์และถ้าทำซ้ำเป็นครั้งที่2จะตัดสิทธิ์บุคคลนั้น จนกว่าจะมีการทำประตูถัดไป หรือหากมีเจตนาที่ชัดเจน ที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นบาดเจ็บ ก็จะถูกคัดออกและไม่อนุญาตให้เปลี่ยนตัว 6. การนับฟาวล์คือการตีลูกด้วยกำปั้นเป็นการละเมิดกฎข้อ 3 และข้อ 4 ตามที่อธิบายไว้ในกฎข้อ 5 7. ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำฟาวล์ติดต่อกัน 3 ครั้งจะถือว่าเป็นคะแนนของฝ่ายตรงข้าม หมายถึงติดต่อกันโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทำฟาวล์เลย 8. การทำคะแนนจะเกิดขึ้นเมื่อลูกบอลถูกโยนเข้าไปในตะกร้า โดยที่ผู้ปกป้องจะไม่โดนตะกร้า ถ้าระหว่างลูกบอลอยู่บนขอบและฝ่ายตรงข้ามขยับตะกร้า จะถือว่าเป็นคะแนนทันที 9. เมื่อลูกบอลออกนอกเขต ลูกบอลจะถูกโยนเข้าไปในสนามและเล่นโดยบุคคลแรกที่สัมผัส ในกรณีที่มีข้อพิพาท กรรมการจะเป็นผู้โยนบอล อนุญาตให้ผู้ถือบอลมีเวลาในการโยนบอลเข้าสนามแค่ 5 วินาที หากเกินเวลาบอลจะเป็นของฝ่ายตรงข้าม หากฝ่ายใดยังคงชะลอการแข่งขัน ผู้ตัดสินจะให้ฟาวล์ฝ่ายนั้น 10. กรรมการจะเป็นผู้ตัดสินจดการฟาวล์และแจ้งผู้เล่นให้ทราบ เมื่อมีการฟาวล์ครบกัน 3 ครั้ง กรรมการจะมีอำนาจตัดสิทธิผู้เล่นตามกฎข้อที่ 5 11. การฟาวล์และการทำผิดกติกาต่างๆ จะถูกตัดสินโดยกรรมการเพียงผู้เดียวเท่านั้น 12. เวลาจะแบ่งเป็น 2 ครึ่งละ 15 นาที พัก 5 นาที 13. ฝ่ายที่ทำคะแนนได้มากที่สุดในเวลานั้น ก็จะเป็นผู้ชนะ โดยการแข่งขันครั้งแรกของโลกนี้ คะแนนของเกมบาสเกตบอลจบลงที่ 1-0 คะแนน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ
THATA Sport จำหน่ายอุปกรณ์กีฬา ถุงเท้าบาส ชุดรัดกล้ามเนื้อ และอุปกรณ์ฝึกซ้อม